เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภะควาสกเกสุวิหารติกะปีละวัตถุสมิงมหาวะมหาวเนมหามหาตาภิกุสังเคนะสัตทิงปัญจะมะเตหิพิกุสเตหิสัพเพหิวะอัลหันเตหิทัศหิจลโกกทาตูหิเทวตาเยพุยเยนะสันนิปติตาหุนติ พระควันตังทัสสาาะะภิกขุสังคัญจะอัทโขจะตุนนังสุทธาวาสก,กายิกานางเทวานางเอตัทโสเทหสิหสอยยังโขพระควาสกเกโสวิหารติกปิละวัตถุสมมนมหาวเานมหาตาพิกขุสังเคนะสัตทิงปัญจะเมตตเมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพหวะอรหันเตหิ ทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุยเยนะสันนิปตาหนติภควันตังทัศนายะพิกขุสังคันจะยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุสะกเมยะเมยมายะมะอุปปสังกัดกมิตวะภควาโตสันติเกปัจเจกะคาถาพาเสยยามาม อัทโคเตวตาเสยถาปินามะพะลาวาปุระโสสมัมมนชิตตชิตตังวาภาหังปัสาเลยปะปาสาลิตังวาภาภาหังสัมมันสัมมนเชยยะอาวะมีวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตลาหิตาภะควะโตปุระโตปาหุระหังสุ ทะโขเตเทวตาพระขวันตังอภีอภิวาเทตวาเอกามันตังอัดทังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาพระขวโต,วตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิมหาสัมโยปาวานัสสิงเทวกายาสมาคตาอาคาตามหะอิมังธรัมรมสมยังทักกิตาเยวะ อัป,ปาลอปปาอปลาชิตาสังคันติอัทโคอัป,ปาลาเทวตาภะควันโตสันติเกอิกมังฆาถังอภาสิตัตตลาภิกขเวสมาหันสมาทหังสุติตังอันตโนอุชุกามากังสุสารถีวเนตะนิคาหีตะ วาอินทริยานิรักขันติปันธิตาติอทโคอัปาลาเทวตาภะควะโตสันติเกอีมัง่าทังอาภาสิเฉตวาขีหลังเฉตวาปาลีคังอินทขีลังโองหัจนเน นเมนะเนชาเตจาราจลรันติสุทวามิวิมาลาจากักโผมาตาสุนันตาสุสูนาคาติอัทโคปลราเทวตาพระขวโต,วตสันติเกอิมังคาทางอภาสิเยเกจิพุทธทางสรนังคตาเสนาเตขมขมิสันติอปายะภูมิงปาหายะมนุษย์สังเทหัง เทวกายังปริปูเรสันติติอัทธโคภะคะวาภิกขูอามันเตสิเยปุยเยนะภิกขเวเทสสุโลก,กะธาตูสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตัทตงทสัสสานยะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอะหิสุงอตีตามัฏทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธ,ธา เตสัมปิพควันตานังเอตปะละมายะมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยะถาปิไมหังเอตละหิเยปิเตภิกขเวภาวิสันติอนาคาตมัททานังอัลหังหันอัลหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพควันตานังเอตปะละมายวะ เทวตาสันนิปติตาภาวิสันติเสยถาปิไมหังเอตัลหิเอจิกิตสามิภิกขเวเทวกายานังนามีนิกิตตย,ยิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทศิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถะสาธุกังมณนสิ กะโรทภาสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตพิกูภะคาวะโตปจัจจโสสุมภะคะภคาวะเอตตาเอตัอตาทาัโวจะสิโลกบมนุษย์กัสามิยะถาภูมมาตถา,าสิตาเยสิตาคิริคับพลังปะหิตตตาสมาหิตาปุถุสีหะวสันลีนา โลมหังสาพิสังพุนโนอาโนตะนตะนตมานาสาสุทธาวิปัสสนะทะนามนาลิมาพิยโยปจจะสะเตยันตวานเานกาปิลวัฏทเวตะต,ะตโตอามันตยิสัทธาสวะเกศสาเสนละเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาะ,ะพิกาโว เตจะอาตปาากะรงสุตวาพุทธะสาสานังเตสัมปาตุลหุยานังอมนุสานะทัสสานังอบเปเกสตะมัทธัคุงสหัสสังอัาสัตสต์ลิงสัตตเอกเอเกสหัสสานังอมนุสานะมัทธสุงอบเปเกนตะมัทธัคุง พิสาสัพพาผุตาอาหุหงตันจะสัพพังอภินญายะววคิตตวานะจักขุมาตะโตฮามาตะยิสัทธาสวากีสา,าเส,าสานละเตเทวากายะอภิกันตาเตวิชานณถาพิกขวโ,วโยโวหังกิตตยิสามิคิลาหิอนุตปุภะโส สัตสหัสสาวายยกขาภุมิมากาปิละวัตถวาอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนะวันโตยาสัสิโนโมทมามนาอภิกามุงพิกขูนางสม,มิติงวานังชาส,สหัสสาหิมวตายกขาน,กนานาตะว,วันนินโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสัสิโนโมทมามนา อภิการมงพิกขูนางสมิติวานางเสลสะอิจเตโสโสลสสสหัสสายาขานา,น,าตน,น,น,ตนตะวันนิโนอิธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมโทมานะาอภิการมงพิกขูนางสมิติวานงางเวสามิตาปัญจสตายาขานานาตะวันนิโน อิธิมันโตชุติมันโตว,วัน,นะวันโตยาสัสสิโนโมทมานะภิกาโมภิกขุนางสมิติงวานังกุมพิโลโลาชาคหิโกเอเอปุลสัจสะเอปุละส萨นิเวสานังพิยะโยนังสตาสหัสสังยักขานังปิยะลูปาสติกุมพิโลลาชาคหิโกโซปะคาสมิติงวานัง ุริมันจะทิสังราชาทตาัตตลโถปสาสิติคันทัพพานังอาทิติมหาราชายสัตสิโสอุตตาปิตัสสะพระคาโวอินทะนามามหาภราอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนะวันโตยสศาสิโนโมทม,มาณะอภิกาาุมภิกขูนางสมิติงวะนาง ทักขินันจะที่สังราชาวิรุลละอกูตับปะสาสติกุมพันธานางอธิปัติมหาราชายาศาศัสสิโสปุตตาปิตัสสะพระหาโวอินทานามามหาพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวัน,นะวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุงพิกขูนางสม,มิติว่านาง ปัจถิมันจะที่สังราชาวิรูปะโขปัสสสตินาคานังอธิปติมหาราชายาสัสสิโสปุตตาปีตัสสะพระหะโวอิชินามาระหัตมาระลาอิชิปันโตชุติมันโตวันะวันโตยาสัสสินโมทมานาอภิกาโมพิขูนางสามิติวานางอุตตาลันจะที่สาราชากุเวโลตัปปัสสสติ ยักขานางอาธิปฏิมหาราชายาาสัสสัสิโสปุตตาปีตัสสาพังาโวอิทิอินทานามามหัมหามหัตพรามหัาพราอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนะวันโตยาาสตัสสัสิโนโมทมานาอธิตยามิพิคูนางสมิตินวานาปุริ ปุริมาทีสังทะตะลาทโถท,ทักขีเนนะวิรุณวิรุณหาโกปชีเมน,นะวิรูประโควิกุเวกุเวโลอุดตะลังที่สังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจัตตุโลทิสาทันทันทัตละมานาอัถถังสุเวเนกาปิลวัตทะทิเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจานิกาสถามายากุเตนตุเวเตนตุวิตูจะวิตูเตสัทธาจันทโนกามเศษโทจะกินนุคันตุนิคันตุจะปานาโทโอปมัมนโยจะเวทสูโตจะมาตะลิ จิตเตเสโนจคันทัพโพนโรล,ลาชาชโนสพโพอาโูปัจะจสิขโขเจวะติมพลูสุริยะวัชสาเอเตวันเยจราชาโนคันทพ,พาสหราชุราชุพิโมทมานาอภิกามุงพิโคนางสมิติงว่านางอถาโคนาภาษานาคาเวสาลาสหตัจักกา กัมพลัสตะลาอาคูปายาคปายาคาสหายาติพิยามุนาตะตะรัตถาจะอาคูนาคายสา,าสิโนโเอลาวนโนมหานาคโคโสปาสมิติวงวานังเยนาคาราเชสหาสาหรันติทิพาธิชาปักขิวิสุทธจักคูเวหาสยาเต นมัชะปัตตาติตลาสุป,ปันนาอิตาเตสนามังอภยันตทาพัพนาคราชานามาสีปุนันตโนปุมสุปันนโตเขมะมะกาสิพุทโสันหาหิวาจาหิอุอุปะวะหัตตานาคาสุปันนาสาละมะกังสสพุทธังชิตาวชิลหัตเถนะ สมุติทางอสุราสิตาพาตาโรวาสาวัตเสเต,เตเอิทิมันโตยสัตสิโนกาลกันชามหาพิษพิษมาอสุราธานาเวตาสาเวปจิตติสุจิตติจะมหาราโทนม,มุจีสหสตันจะพลิปุญตานังสัพเพเวโรจานามกา สันในหิตะวาพรลิงเสนังราหุพัฒมุปากขมงสมยูปาธิพัฒนเตภิกขูนังสมิติงวะนังอาโปจะเทวาปัฏพีปัตวีจะเตโชวาโยธมาตถาขมงวรุณาวารุณา,า,าเทสาเทวาโสโมจยสะสาสหเมตตาการุณากายิกา อาคูเทวายะาสัจสิโนเทเสเตทัสาทากายะสัพเพนานตาวันนิโนอิธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัสสินโนโมทมานาอภิกามงพิกขูนางสมิติงวานางเวนทูเวนทูจะเทวาสหะลีจะอาสมาจเว ทุเวยะมาจันทัศสูปนิสาเทวาจันทมาโคูปุรักขิตาสุริยสูปะนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตานักขัดตานิปุรักขิตาวาอาคูมันทะลภาหะกาวาสูนางวาสโวูเศษรษฐสักโกปาคาปุรินทโธโทเทเสเต,เตถถสทัสธา กายาสัพเพน,นานัตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุงพิขูนางสมิติงวนานังอถา,าโคสหะภูเทวาชละมักคิสิขาวิลิวะอาลิทฐกาจะโลชาจะอุม,มาปุพะนิพาสิโนวรุณาสหาธรรมมาจาอัจุตาจารเนชากา สูเลยยะรุจิลาอาคูอาคูวะสะวเนสินโนทัศเตทัศธา,ากายาสัพเพนานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัสิโนโมทมานะภิกามุงภิกขูนางสมิติงวะนางสมานามหามหาสมานามานุษา์มานุษสุตตะมา พิธะปัทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอะทาคูหารายูเทวาเยจะรูหิตตวาสินูปาราคามหาปาราคาอาภูเทวายสัสสินโนเทเสเตทะสาธากายาสัพพมนัตมานัตตะวันนิโนอิตทิมันโตชุติมันโต วน,นาวันโตยศาสตินโนโมทมามนาอภิกามุงพิกขูนางสมิติงวะนังสุกาการุณกาลุมมหาอรุณาอาคูเวคณะสาสหาโอทากตไคัยะหาปามโมกขาอาคูเทวาวิจิขานาสทามัตตาหาระคชามิสกา,าจะยัสสิโนทา ยังอาคาปชนโนโยทิสาอภิววสติเทเสเตทัสาธากายาพเพนานตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสิโนโมทมาณะภิกาโมภิกขูนางสามิติวนวนางเขมิยาสุตุสิตายามากัฏทากาจะยสาสัสิโนลำพิตากาลามาเสถา โชตินามาจะอาสวานิม,มานารติโนอาคูอาธาคูปะละนิม,มิตาทเสเตทัสถากายาสัพเพนานาตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยะสาสิโนโมทมานาอภิกามงพิกขูนางสมิติวานาสัตเทเตเทวนิกายาสัพเพนานาตะวันนิโน นามนวาวเยนะอาคนชุงเยจันเยสัตถิสาสหาปะวทชาติมักขีลังโอคะตินนามะนาสวางังทักขีมีขตรงังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุรรมมาปละมัตโตจัปุตตาอิทิมะโตสหะสนังกุมาโล ติสโลจักโสปาคะสมิติงว่านางสหัสพรมมโลกานางมหาพรหมานิติทัติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัจสิโสเทเสถะอิสราอาคอาคูปัจเจกวะสวัตดินเตสันเจมาชโตอาคาหาหิหาลิโตปริวาริโตเตสั เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทวเทเวสพพุมะเกมาลเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสะปัตตะกันนหัสสะมันทิยังเอทาคันทะหาทะพันทะทะรีเคนะวัฒมันถุโวสมันตาปลิวาเลทะมาโวมนจินตะโกจินัน อิติตัฏฐะมหาเสโน,น,น,เสนัันนเสนังอเปสยิปานินาตละมาหัจจะสรังกันตาวานะเพละวังยถาปาวุสโกเมโคธนายันโตสวิชุลโกตทาโสปัจจุทาวติสังกุฏโทอาศัยยำวเสตันจะสับพังอภินญายะวะ วะวะคิตาวาจะจากขุมาอัตโตอมันตยิทัตสัทธาสาวเกสาสนีละเตมาราเสนาอภิกันตาเตวิชาณะทะพิกขโวเตจะอัตตปมกรรงสุต,ตาวาพุทธัสสะสาสนังวีตลักเเคหิปักกามุงนีสังโลมัมปิอัญชยุงสัพเพวิชิตตสังฆามา พยาตียายาสัตสินโนโมทันติสหภูเตหิสาวเกเตชะเนสุตาติ